สุดท้ายสิ่งที่เห็นโดนประเทศไทยย้อนรอยนะครับกลายเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำนะครับจากโลกล้อมประเทศกลายเป็นโลกล้อมชายผู้หน้าสังเวชนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิณพัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีคุณส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวส์รับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสหรัฐอเมริกาและเกี่ยวข้องกับเรื่องคำเม็นซึ่งส่งผลกระทบต่อประเทศไทยทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมรั่วซัมทุกวงการทำเตรียมเก็บภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์ภาพยนตร์ผลิตในต่างประเทศที่เข้าฉายในสหรัฐ ประธานาธิบด,ดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเมื่อวันจันทร์ที่29กันยายนว่าจะเก็บภาษีร้อเปอร์เซ็นต์สำหรับภาพยนตร์ผลิตในต่างประเทศทุกเรื่องที่ส่งเข้ามาฉายในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นการตอกย้ำคำขู่เมื่อเดือนพฤษภาคมที่จะพลิกโฉมรูปแบบธุรติจรระดับโลกของฮอลลีวูด มาตรการนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าทรัมป์เต็มใจที่จะขยายนโยบายการค้าแบบกีดกันไปสู่อุตสาหกรรมด้านวัฒนธรรมซึ่งสร้างความไม่แน่นอนให้กับสตูดิโอต่างๆที่ต้องพึ่งพาการร่วมผลิตข้ามพรมแดนและรายได้จากบ o ็อกออฟซิต่างประเทศเป็นอย่างมากธุรกิจภาพยนตร์ของเราถูกประเทศอื่นขโมยไปจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกับการขโมยขนมจากเด็กทารก ทรัมป์กล่าวในโพสต์บน Truth Social อยากได้มากทรัมป์ขู่ถ้าไม่ได้โนเบลสันติภาพเท่ากับลบหลู่อเมริกาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐในวันอังคารที่30กันยายนขู่ว่ามันจะเป็นการลบหลู่ดูหมิ่นอเมริกาถ้าเขาไม่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพต่อบทบาทที่เขากล่าวอ้างว่าช่วยคลี่คลายสงครามต่างๆนานานในโลกใบนี้ ทรัมป์ซึ่งแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้ามาช้านานต่อรางวัลที่มีกำหนดประกาศผลในวันที่10ธตุลาคมพยายามผลักดันตนเองเป็นครั้งล่าสุดหนึ่งวันหลังจากเขาแถลงแผนแสันติภาพสำหรับยุติสงครามในกาซาคุณจะได้รับโนเบลสันติภาพหรือไม่ชัดเจนว่าไม่เขาจะมอบมันให้แก่ใครบางคนที่ไม่ทำบ้าอะไรเลยทรัมป์กล่าวระวังปราศัยต่อหน้าเจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐระดับสูงหลายร้อยนาย ส่งสัญญาณถึงกัมพูชาไทยจีนเอาจริงประหารชีวิต11สมาชิกแก๊งมาเฟียบงการศูนย์สแกมเมอร์ในพมา่าศาลแห่งหนึ่งในจีนลงโทษประหารชีวิตสมาชิก11คนของตระกูลมาเฟียชื่อดังที่ดูแลศูนย์สแกมเมอร์หลายแห่งในพมา่าตามรายงานสำนักข่าว BBC อ้างอิงสื่อมวลชนแห่งรัฐของจีนความเคลื่อนไหวที่ดูเหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าปักกิ่งกำลังจริงจังจัดการอย่างเด็ดขาดกับธุรกิจสแกมเมอร์ สมาชิกหลาย10บคนของแก๊งตระกูลหมิงถูกพบว่ามีความผิดฐานดำเนินกิจกรรมทางอายาโดยนอกจากพวกที่ถูกสั่งประหารชีวิตในข้างต้นแล้วมีอีกหลายคนต้องโทษจำคุกเป็นเวลานานตระกูลหมิงเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลที่ควบคุมดูแลเมืองเหลาไก่เมืองเล็กๆที่อยู่ห่างไกลของพม่าติดกับชายแดนจีนแล้วเปลี่ยนมันกลายเป็นศูนย์กลางของการพนนันยาเสพติดและศูนย์แกมเมอร์ อา,อาการ ADB หันคาดการเศรษฐกิจกัมพูชาพวบหาาหลังโดนสหรัฐรีดภาษีและความขัดแย้งกับไทยธนาคารพัฒนาเอเชียหรือว่า ADB ปรับลดคาดการการเติบโตทางเศรษฐกิจของกัมบูชาจาก6.1%เหลือ4.9%สำหรับปี2025และจาก6.2%เหลือ5.0%สำหรับปี2026 สะท้อนความท้าทายเศรษฐกิจอันเนื่องจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์กับไทยและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับตลาดการส่งออกไปยังสหรัฐข้อมูลดังกล่าวปรากฏอยู่ในรายงานทางเศรษฐกิจของ ADB ที่เรียกกันว่าแนวโน้มการพัฒนาเอเชียหรือที่เรียกกันว่า Asian Development Outlook ประจำเดือนกันยายน2025ที่เผยแพร่เมื่อวันอังคาร30กันยายนอย่างไรก็ตามทางสำนักขาวคัมภูเชตเมียเวระบุว่ารายงานของ ADB คาดหมายถึงการเติบโตที่แข็งแกร่งในปี2026จากแรงขับเคลื่อนการเติบโตอย่างต่อเนื่องในพักอุตสาหกรรมและกระแสการลงทุนโดยตรงของต่างชาติที่ไหลเข้าสู่กัมพูชาขณะดเดียวกันเงินเฟอ้อเมื่อเทียบเป็นรายปีลดลงจาก6.0%ในเดือนมก,กราคมเหลือ1.6%ในเดือนมิถุนายนและคาดหมายว่าเงินเฟอ้อจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่2.0%ในปี2,568และ2,569 อาเซียนสะพึงแผ่นดินไหวรุนแรงเขย่าฟิลิปปินส์อินโดไล่เลี่ยกันมีผู้เสียชีวิตหลายรายเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ6.9เขย่านอกชัยฝั่งทางภาคกลางของฟิลิปปินส์ในวันอังคารที่30กันยายนมีผู้เสียชีวิตหลายรายท้องถนนและบ้านเรือนพังสหายเสาไฟฟ้าหักโค่นในพื้นที่จากนั้นเกือบ2ชั่วโมงต่อมา เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ6.0สัญญาเทือนอินโดนีเซียแต่ยังไม่มีรายงานความเสียหายหรือความสูญเสียเบื้องต้นสำนักข่าว AFP รายงานอ้างเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย5รายทั้งหมดอยู่ในเทศบาลซานเรมิกิทางเหนือนของเกาะเซบูเกาะที่มีพล,ลเมืองพำนักอยู่เป็นจำนวนมากสถานีโทรทัศน ABS ์ ABS-CBN ของฟิลิปปินส์ รายงานจากที่เกิดเหตุระบุร่างไร้บิญญาณสี่รายถูกดึงออกจากศูนย์กีฬาแห่งหนึ่งในซานเรมิกิส่วนอีกคนเป็นเด็กที่เสียชีวิตจากการถูกเศษซากโค่นทับในอีกพื้นที่หนึ่งของเมืองจีนรัเสเซียทำข้อตกลงสายท่อส่งแก๊ส Power of Siberia 2คือการตอกฝาลงยุทธศาสตร์ยูเรเชียของโดนัลด์ทรัมป์ การที sí que que eh ini, SBS, donc, ่ทรัมป์หยิบยกเรื่องยูเครนมาข่มขู่รัสเซียและการที่เขามีบทบาทสำคัญมากในการทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับสหรัฐเกิดความร้าวฉานนับเหล่านี้กลายเป็นตัวขับดันให้โครงการสร้างสายท่อส่งก๊าซ Power of Siberia 2ที่งักงานมานานสามารถบรรลุถึงบทสรุปในที่สุด การปิดฉากลงอย่างประสบความสำเร็จเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมาของการทำข้อตกลงเรื่องโครงการสร้างสายท่อส่งก๊าซ Power of Siberia 2หลังจากที่เจรจาต่อรองกันมานานเป็นแรมปีโดยที่มันจะเป็นการส่งออกก๊าซรัสเซียไปให้จีนเพิ่มขึ้นอีกเกือบจะเท่าตัวสู่ระดับซึ่งพูดกันเป็นตัวเลขคร่าวๆค,คือ1 0 0 0แสนล้านลูกบาทเมตรต่อปี แถมอยู่ในราคาถูกกว่าที่สหภาพยุโรปต้องจ่ายในการซื้อหาก๊าซจากแดนหมีขาวก่อนหน้านี้มันจึงเป็นเครื่องหมายแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวอย่างสำคัญของแผนการมหายุทธศาสตร์ยูเรเชียของโดนัลทรัมป์ปูตินสังเกตทหาร135,000คนมากที่สุดในรอบ10ปีประธานาธิบดีวลาดิเมียปูตินของรัสเซียออกติสฎีกาเมื่อวันจันทร์ที่29กันยายน เรียกเกณฑ์ชายชะกันจำนวน1,35 0 0 0คนเข้ารับราชการทหารถือเป็นการปฏิบัติตามกิจวัตปรปฏิติประจำปีถึงแม้จำนวนที่เรียกเกณฑ์คราวนี้จัดว่าสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี2016รัสเซียเรียกเกณฑ์ชายชะกันอายุตั้งแต่1 8ถึง30ปีเข้ารับราชการทหารปีละสองครั้งนั่นคือในช่วงฤดูใบไม้ผลิครั้งหนึ่งและช่วงฤดูใบไม้ร่วงอีกครั้งหนึ่ง เป็นที่คาดหมายกันว่าทหารเกณฑ์เหล่านี้จะเข้าเป็นทหารนานหนึ่งปีตามค่ายต่างๆซึ่งอยู่ภายในรัสเซียโดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสู้รบในยูเครนถึงแม้มีรายงานอ้างว่ามีการจัดส่งทหารเกณฑ์ไปยังแนวหน้าในยูเครนด้วยตั้งท่าเปิดศึกแถวนี้สหรัฐประจําการถาวรโดรนรีเปอร์คาบสมุทรเกาหลีห่างจากจีนแค่400กิโเมตร กองทัพอากาศสหรัฐกำลังประจำการถาวรกองโดรนในคาบสมุทรเกาหลีคืนชีพฝูงบินยุคสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงท่ามกลางความตึงเครียดด้านการทหารที่คุรุ่นขึ้นเรื่อยๆในภูมิภาคกองบินลาตระเวนสำรวจที่431เริ่มเคลื่อนไหวณนะฐานทัพประกาศคุนซาน บริเวณชายฝั่งทางตะวันตกของเกาหลีใต้ทางใต้ของกรุงโซเมื่อวันจันทร์ที่29กันยายนและพวกเขาจะบินโดรน MQ-9 Reaper จากที่ตั้งดังกล่าวความเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวเสริมแสนยานุภาพทางอากาศของกองทัพสหรัฐในคาบสมุทรเกาหลีหลังจากย้ายที่ตั้งของฝูงบิน F-16 เข้าไปใกล้เกาหลีเหนือมากขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานอกจากนี้แล้วมันยังเกิดขึ้นไม่กี่สัปดาห์หลังจากคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือยืนเคียงบ่าเคียงไหลกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในพิธีสนสนามทางทหารครั้งใหญ่ในกรุงปักกิง่งที่น่าสนใจตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าสถานการณ์ชัดดาว แฌมก็มีการเรียกผู้บริหารสภาหาหรือถึงเรื่องการชัดดาวหน่วยงานรัฐบาลนะครับดีบริเบิกันจวกเดโมแครตเตะทวงเพื่อที่จะต่อรองนะครับผู้นำดีพริเบริกันในสภาสหรัฐในการพยายามโยนบาว,ว่าเดโมแครตเป็นตัวขัดขวางแผนร่างนะครับกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้ต้องชัดดาวนั่นคือการปิดทำการหน่วยงานของรัฐกลางบางส่วน เนื่องจากไม่มีงบประมาณใช้จ่ายพร้อมกันนั้นก็เรียกร้องให้ยอมรับการออกงบประมาณระยะสั้นแก้ขัดชั่วคราวก่อนถึงเส้นตายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ชวมส่งกองกําลังพิทักษ์มาตุภูมิเข้าไปในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็เป็นที่มาของการเตะถ่วงงบประมาณสำหรับเหตุการณ์ขนาดเดียวกันนะฮะคล้คายๆกันถ้าเกิดขึ้นกับประเทศไทยประเทศไทยได้เขียนท่านมูลพุทธศาสร์สองพันห้าร้อยหกสิบฮะ ให้ใช้งบประมาณเดิมไปปรางก่อนเพื่อไม่ให้ประเทศสะดุดาการยังคงมีเงินเดือนในการทำหน้าที่ต่อไปเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยแน่นอนฮะต้องไปดูเรื่องของคำเมนตอนนี้ก็คำเมนค่อนข้างจะออกอาการนะครับ ADB ยันเศรษฐกิจของคำเมนตอนนี้ก็ลุกตกควบหลังโดนสหรัฐอเมริการีภาษี แล้วก็เกิดความขัดแย้งกับประเทศไทยธนาคารพัฒนาเอเชียนะครับหรือ ADB ปรับลดการคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของขเขมร6.1เหล 1, 9, ือ6.49สัาดาหบปี2025จาก6.2เหลือ5.0สัาดาหบปี2026สะท้อนความท้าทายทางเศรษฐกิจอันเนึ่งมาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์กับไทยและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับ ตลาดการส่งออกฮะไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกาในขณะที่ขเขมรเองก็เสียงแตกนะครับเริ่มบวยวายนะว่าสื่อมวลชนทั้งนอกและก็ในประเทศของขเขมรเนี่ยเข้าข้างประเทศไทยแล้วก็กล่าวหาอีกนะครับคนไทยหัวอ่อนไปเชื่อข่าวที่บิดเบือนนะครับคอมบเดียเนสนะครับได้มีการรายงานเหตุการณ์ประทะระหว่างไทยกับขเขมรเมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมไม่ใช่แค่การต่อสู้ด้วยปืนใหญ่และแสงยุทธภาพทางอากาศเท่านั้นแต่มันยังเป็นการสู้รบ กในหนังสือพิมพ์หน้าจอโทรทัศน์และสื่อสังคมออนไลน์พร้อมส่งเสียงโวยสื่อระดับโลกทั้งหลายให้ความสําคัญกับเรื่องเล่าของไทยมากกว่าและประชาชนคนไทยก็เชื่อตามนิยามของคําบอกเล่าเหล่านั้นหลังจากที่สื่อต่างชาตินะครับหลังจากที่ทูตต่างๆก็มีความคิดเห็นเดียวกันว่าสิ่งที่เขมรทำนั้นทารุณกวดเที่ยมกับประเทศไทย นะครับแล้วก็มีเจตนาในการลุก,กรานแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวเคยเกิดขึ้นมาก่อนราวประมาณวันที่10ธันวาคมพุทธศักราช2557นะครับในสมัยของคุณนาพิศิธิ์เวชชชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับตามหลักที่เรียกว่าโลกร้องประเทศคำเมงก็เคยประทะกับประเทศไทยแบบนี้เพื่ออ้างแย่งชิงเขาบริหารก่อนการเลือกตั้งนะครับแล้วก็มีการร่วมมือกับชายผู้น่าสงเวยก่อเหตุลักษณะเช่นนี้ นะครับตอนนั้นก็เป็นที่ปรึกษาของฮุนเซนนะครับอีกรอบหนึ่งก็ลักษณะเดียวกันนะทำทีขัดแย้งกันหวังว่าจะบีบเอาเรื่องเกาะกูดนะครับแบ่งพลังงานเป็นสองฝ่ายร่วมกันนะครับคนละครึ่งของอ,อาการชัดเจนสุดท้ายสิ่งที่เห็น,นโดนประเทศไทยย้อนรอยนะครับกลายเป็นนักโทษอยู่ในเรือนจำนะครับจากโลกล้อมประเทศกลายเป็นโลกล้อมชาย ผู้น่าสังเวชนั่นเองนี่คือยุทธการที่เรียกว่าขังคนบ้าไว้ในเมืองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจพัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ